สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Sienta ตัวท็อป สองพันสิบเจ็ด เป็นรถที่เพื่อนๆ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราจะเห็นมันอยู่บนถนนบ่อยมาก แต่ว่าช่วงปีหลังๆ มันก็หายไป แต่ที่นี่เรามีครับผมที่ เอ ที Car Sale ยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดีฮะ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึงรูปลักษณ์หน้าตาก่อน มันคือ เอ็ม พี วี คือรถครอบครัวที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก เครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้น แต่มีที่นั่งถึง เจ็ด ที่นั่งเลยทีเดียว และสามารถทำอะไรได้อีกแบบอเนกประสงค์โคตรๆ พูดถึงหน้าตาเขาก่อน ผมชอบตรงกระจังหน้า มันจะคล้ายๆคนหน้าตาบูดนิดนึงนะ ปากเบะนิดหน่อยนะ แต่ตาเขาสวยมากนะ ตาเขาสวยมากเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ
ความรู้สึก
แล้วก็มันดูเป็นรถที่ไม่มีความเป็นทางการเกินไป มันดู relax อ่ามันดูมีความเป็นวัยรุ่นด้วย แต่ก็ไม่ดูวัยรุ่นจ๋าเกินไป มันดูแบบมีความพอดีพอเหมาะมากเลยนะ ถ้าพูดถึงถ้าเทียบกันนะกับ Honda Freed นะ คันนี้ดูวัยรุ่นกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ คันนี้มันเป็นตัวท็อป เพราะฉะนั้นประตูสไลด์เนี่ยมันมีทั้งสองข้างซ้ายขวา และเราก็ไม่ต้องออกแรงเลื่อนเองนี่ แล้วมาดูด้านหลังอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบที่สุดเลย ชอบโคตรๆเลย คือด้านท้ายของเขา ไฟท้ายเขาสวยมาก สวยมากจริงๆ ผมยังรู้สึกเสียดายนะครับที่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยมันไม่มีผลิตอีกแล้ว ดูไฟท้ายเขาดีค่อนข้างล้ำยุคนะ ถ้าพูดถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย รถในราคานี้ที่มีไฟท้ายแบบนี้ รูปลักษณ์หน้าตาตูดหน้าชนขนาดนี้ ไม่มีเจ้าไหนเขาทำกันนะฮะ มี Toyota Sienta เท่านั้นที่เขาทำกัน ประตูเปิดก็ไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอย่าเอาอะไรมาก รถปี สองพันยี่สิบสาม ยังไม่มีเลยบางคันนะครับ ต้องออกแรงยกเองนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ยกยากเห็นไหม ความสูงก็ไม่ได้ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ เหมาะกับผู้หญิงนะ คันนี้ผู้หญิงขับก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้สูงมาก เวลาปิดไม่ต้องเอื้อมเห็นไหมมือแตะถึงเลยยิงลงปุ๊บปั๊บ คันนี้เขาบอกมีเจ็ดที่นั่ง แต่ว่าตอนนี้มาดูสิครับ อันนี้คือทีเด็ดของเขาเลย คันนี้ซ่อนเบาะเอาไว้ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าเขาซ่อนเบาะยังไง วิธีการซ่อนเบาะเขาน่าสนใจมาก จำได้เลยว่าตอนออกมาใหม่ๆผมแบบโอ้โหทำงี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ มันจะมีประมาณทั้งหมด แปดสิบ ขั้นตอนในการเอาเบาะออกมานะฮะ เยอะไปเยอะไป ขั้นแรกครับ เอาไอ้ที่รองหัวเนี่ยรองคอเนี่ยออกก่อน อันที่ออกอันเดียวพอนะครับ ไม่ต้องออกหมด อ่า ออกแล้ว แล้วก็พับเบาะลงมาปึ๊บ แล้วมันก็พลิกขึ้นมาอย่างนี้เลย โป๊ะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ step ต่อมาทำอย่างนี้ครับ ยกเขาขึ้นมาเลย นี่ เอ้า นี่เป็นไง นี่ไงเป็นไงได้ละ สามารถปรับเบาะแบบนี้ก็ได้นะถ้าแบบว่าเดินทางต้องการเหยียดขาคนนั่งหลังรีแลกซ์เห็นไหมฮะ เบาะหน้าก็พับเบาะแถวสองก็พับไป แถวหลังก็นั่งสบายมีที่วางแก้วให้ด้วยนี่วางแก้วได้ด้วย โอ้โห อ่ะหรือจะนั่งแบบเต็มอัตราก็พับเบาะเข้ามา ปึ้ง พับมาเอออีกข้างหนึ่ง พับมา ง่ายๆอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม นั่งเต็มอัตราก็แบบนี้นะครับผม ข้างหลังก็ยังโอเคนะยังพอได้อยู่นะ แต่เพื่อนแถวสองอย่าเอนหลังมานะครับเพราะว่าขาหักแน่นอนนะครับผม นี่แต่ข้อดีของผมคือคนตัวตัวเล็กไงอย่าเรียกตัวเตี้ยนะมันบูลลี่นะครับเรียกผู้ชายตัวเล็กนะครับผู้ชายตัวเล็กก็จะได้ได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโอเคไปกับเพื่อนไปกับกวนกันก็ได้อ่าเรานั่งอย่างนี้ก็ได้อ่าเอ็นเอ็นขาอย่างนี้ก็โอเคพอได้อยู่อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้ากันดีกว่าครับว่า บรรยากาศคนที่นั่งข้างๆคนขับเป็นยังไงแล้วคนขับเป็นยังไงไปดูกันนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะ เปิดมาก็เจอนี่แล้วนี่ นี่ นี่มี soft มี soft เข้ามาปั๊บ ปึ๊บโอ้โห เบาะนั่งสบายเบาะนั่งสบายใช้ได้นะฮะ ปรับอัตโนมืออ่าอัตโนมือ อัตโนมือนะครับ <coughs> พวงมาลัยโอ้โหนี่ดู นี่สภาพยังดีมากนะสภาพยังดีมาก ยังเนียนกริบอยู่เลยนะ ลองสตาร์ทดูไหม นี่อันนี้เท่มากพี่ชอบมากเลยคือหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นกึ่งดิจิตอลเว้ย ตรงกลางเนี่ยตรงกลางเล็กๆเนี่ยเป็นดิจิตอลนะตรงข้างๆยังมีเข็มไมล์ให้อยู่มีเข็มไมล์แบบ original ให้อยู่ตาดูดิ ดูหน้าจอดีๆนะกดปุ๊บ นี่ นี่ หน้าตาก็แบบนี้พอสตาร์ทปุ๊บเนี่ยตัวเลขไมล์ตัวเลขรอบเนี่ยก็ก็จะขึ้นมาให้เราได้เห็นจากตอนแรกมีแต่เข็มอย่างเดียวนะอ่าแต่ก็พอสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเข็มก็ขึ้นมาเลยอันนี้ก็จะแจ้งเตือนเรานะครับหน้าจอตรงกลางก็แจ้งเอ้ยประตูคุณเปิดอยู่อ่าไหนลองปิดดูนะ อ่าโอเค นะพอเปิดพอเปิดก็แง้มเหมือนเดิมแล้วพอปิดก็หายไปตรงกลางนี่เป็น touch screen ด้วยหน้าจอตรงกลางนี่เป็น touch screen เจ็ดนิ้วภาษาไม่ตั้งอะไรทั้งนั้นนี่ดูนะครับเล่นวิทยุได้เชื่อม iPod ยังมีคนใช้อยู่เหรอ ไม่มีแล้วนะ iPod นะครับก็เชื่อม iPhone ได้นั่นแหละนะ อ่าต่อได้เล่นวิทยุได้ มีอะไรให้เล่นบ้าง เล่นเว็บก็ได้ด้วยโอ้โห ถือว่าเป็นรถที่ล้ำมากในปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆจริงๆล้ำจริงๆ feel การขับ <coughs> คันนี้ไปลองไปแล้วคันนี้ไปลองไปแล้วเพื่อนๆคิดว่าผู้ชายตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยสามารถขับรถที่มีไซส์ระดับกลางๆนี้ได้ยากแน่ๆเลยไม่จริงครับขับง่ายมากขับง่ายมากๆกระจงกระจกตำแหน่ง position การวางของเขาเนี่ย มันพอดีแล้วก็ดูง่ายไปหมดถอยง่ายจอดง่ายมีกล้องหลังด้วยเออถ้าไม่ชำนาญการมองหลังเขาก็มีกล้องหลังมาให้มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยสมมุติผมกดถอยปั๊บปุ๊บ มาเลยกล้องหลังมาเลย นี่ มาสิมาเฮ้ยไปไหน <laughs> อ๋อประตูไม่ได้ปิด <laughs> ประตูไม่ได้ปิดเขาไม่ขึ้นกล้องให้สิอ่ะแต่ถ้าเราปิดประตูมันก็จะขึ้นกล้องให้จอดง่ายขับง่ายประหยัดโคตรๆเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ไอเฉลี่ยกี่กี่กิโลลิตรเนี่ยก็ไปลองเช็คกันเอาเองเพราะว่าแต่ละคนขับมันก็ไม่เท่ากันนะแต่อย่างผมขับเนี่ยมันก็จะตกประมาณ สิบแปดโลลิตรสิบเก้าโลลิตรประมาณนี้นะใช้ได้อยู่นะสำหรับสภาพนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ขับมาแสนห้าเอาตรงๆก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่สภาพเนี่ยสิยังดูเอี่ยมอยู่เลยเห็นไหมฮะ เอออย่างบางคันนี่ก็ไปหมดแล้วนะลาเลอขึ้นนี่กันยังเอี่ยมอยู่ยังเอี่ยมอยู่เบาะก็เอี่ยมดูดิครับสภาพของเขาเนี่ย ยังเนียนกริบนะทรงเซิงไม่เสียเลยนะ ยังไม่เสียทรงเลยนะครับผมแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยจอดิจิตอลดิจิตอลเชื่อมต่อทุกอย่างเป็นปกติ น่าสนใจมาก ให้ทายครับว่าราคาเท่าไหร่ บอกแล้วจะกรี๊ด บอกแล้วจะกรี๊ดราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถูกโคตรโคตรถูกโคตรโคตร ไม่ถึงหกแสน ห้าแสนต้นๆเองนะครับผมรออะไรนะครับผมถ้าสนใจนะครับ ใครที่แบบว่ากำลังแบบว่าวางแผนมีครอบครัวอยากส่งลูกไปโรงเรียนอ่าพาลูกไปเที่ยวได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะพาคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายๆผมว่าคันนี้น่าสนใจมากในงบประมาณที่แบบประหยัดมากๆเลยนะครับเอาละครับสำหรับรถคันนี้ถ้ามันต้องตาต้องใจใครสนใจคันนี้โทรมาหาเราครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด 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 เอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากไว้ครับช่วยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ